ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้รู้เนี่ยรู้อะไร ผู้ตื่น เป็นยังไงตื่นยังไงอ่ะ หรือผู้เบิกบานเบิกบานมันมีอาการยังไง อันนี้คือที่จะมาไข ให้เข้าใจ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา เห็นอยู่ในจิตนะเห็นอยู่ในจิตไม่ใช่ว่าเราไปเห็นนะจิตมันจะแสดงมาให้เราเห็น คำว่าผู้รู้เนี่ย รู้อะไร รู้สึกตัว รู้สึกตัวเรานี่แหละนะเพราะวิญญาณมันจะมาอยู่กับความรู้สึกเหมือนกับเราเอามือจับกันเรียนรู้สึกตัวอย่างนี้รู้สึกตัวแบบ รู้สึกอย่างนี้แหละนะ ผู้ตื่นตื่นยังไง ตื่นก็คือเหมือนกับตื่นนอนนะ อาการเหมือนกับตื่นนอนคือตื่น เป็นผู้มีสตินะถ้าเป็นผู้ตื่นแบบจิตตื่นแบบมีสติสัมปชัญญะ แม้แต่นอน ก็ยังรู้สึกก็ยังรู้